เออว่างๆแวะมาโอเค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 ครับครับสวัสดีครับ อ่ะ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับ Bump Up iT นะครับรายการ ไอ ที ดีๆที่จะมาพบกับคุณผู้ชมแบบนี้ทุกๆอาทิตย์อีกเช่นเคยครับ <laughs> นี่ผมก็เอาโทรศัพท์มือถือนะครับตัวที่ผมจะเอามารีวิววันนี้นะครับน่าสนใจมากๆทีเดียวครับเป็นโทรศัพท์มือถือลูกครึ่งฮะ <laughs> ลูกครึ่งเหมือนผมนี่นะไทยลาวนั่นเองโอเคตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นมือถือที่เขาเรียกว่ามันเป็นลูกครึ่งผสมกันระหว่าง สมาร์ทโฟนกับแท็บเล็ตเราเรียกมันว่า Phab นะครับ phablet นั่นเองนะฮะตัวนี้นะครับ ปีที่แล้วเนี่ยออกมาตัวหนึ่งแล้วนะครับสำหรับของ Lenovo นะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยออกมาอีกครั้งหนึ่งก็เป็นตัว Lenovo Phab เฉยๆปีแล้วออกเป็น Phab Plus นะฮะ Phab Plus ต่างกับตัว Phab ยังไง Phab Plus เนี่ยเป็นตัวที่เรียกว่าสุดยอดแล้วของเขานะครับใช้หน้าจอที่เป็น Retina Chipset ที่เป็น Snapdragon หกหนึ่งห้านะครับส่วน ROM ก็ให้มา สามสิบสอง กิกนะฮะตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นแบบเหมือนกับปรับสเปคลงมานิดนึงนะครับให้ราคาเนี่ยสามารถที่จะหาซื้อแล้วก็จับต้องได้ง่ายขึ้นนะครับราคาของตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับแล้วก็ปรับในเรื่องของสเปคลงนะครับให้ตัว ROM เนี่ยอยู่ที่ สิบหก กิกแล้วก็ RAM แรมนะครับสองกิกเท่าเดิมแต่ว่าเพิ่มในเรื่องของประสิทธิภาพของแบตเตอรี่เข้ามานะครับเพิ่มเข้าไปถึง สี่พันสองร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์นะครับตอนแรกผมก็คิดว่ามันเป็น phablet ตัวหนึ่งที่มันโอเคก็ก็ไว้สำหรับใช้ ดูโซเชียลหรือเล่นเกมต่างๆนะครับแต่พอผมได้มาแล้วผมรู้สึกว่าถูกใจมากๆเพราะว่าผมลงไม่ว่าจะเป็นเกมต่างๆนะครับลงพวก Facebook ต่างๆหน้าจอนี่มันใหญ่สะใจมากๆนะครับโดยเฉพาะมือของผมเนี่ยมันใหญ่ๆแบบนี้นะโหถือแล้วแบบจับถนัดมือมากแล้วก็ตอนนี้ผมลงเกมไปไม่ว่าจะเป็น FIFA ลง Nova สาม ไปนะครับแล้วก็ลองเล่นแล้วพบกับความ Amazing ของมันนะฮะเท่านั้นยังไม่พอมันมีในเรื่องของระบบเสียงที่เป็น Dolby Atmos ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูรีวิวของตัวนี้กันครับกับตัว Lenovo Phab นั่นเองครับ
สำหรับ Lenovo Phab ตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่เหมาะสำหรับคนที่ชอบหน้าจอใหญ่ๆ หกจุดเก้าแปด นิ้ว ซึ่งจอเป็นแบบ HD นะครับ ด้านข้างของตัวเครื่องตัวนี้รองรับซิมที่เป็น Micro Sim ใส่ได้ สอง ซิมด้วยกันนะครับ ถ้าเอาซิมหนึ่งออกก็สามารถใส่ตัว Micro เอส ดี card ได้สูงถึง หกสิบสี่ กิกครับ ลำโพงนะครับอยู่ด้านล่างนะครับ หนึ่ง อันแบบนี้นะครับ พร้อมกับตัว Micro ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ครับ ทำการเปิดเครื่องกันออกมาเลยนะครับ ตรงนี้ผมก็ลงทุกอย่างแบบจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นเกม FIFA เกม Nova Facebook แล้วก็พวกทดสอบประสิทธิภาพต่างๆนะครับ หน่วยความจำในตัวเครื่องของผมจาก สิบหก กิกะไบต์นะครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ที่ประมาณ หกจุดสาม กิกะไบต์เท่านั้นนะฮะ ก็แนะนำว่าควรจะหาตัว Micro เอส ดี มาใส่ซะนะครับ เพราะว่าระบบปฏิบัติการของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้า กิกแล้วนะครับ ไปดูในส่วนของคะแนนบน AnTuTu Benchmark กันดีกว่าครับ คะแนนออกมาอยู่ที่ สองหมื่ เจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบเก้า ครับ ถือว่าอยู่ในระดับปานกลางน่าพอใจมากทีเดียวครับ ไปดู ซี พี ยู C นะครับ เพื่อบอกความละเอียดของตัว ซี พี ยู ตัวนี้มาพร้อมกับชิปเซ็ตที่เป็น Snapdragon สี่หนึ่งศูนย์ นะครับ ที่ความเร็วอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ เป็นแบบ Quad Core ทำงาน สี่ หัวด้วยกันนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ชิปเซ็ตที่เป็น Qualcomm นะครับ เพราะฉะนั้นความร้อนอาจจะร้อนขึ้นมานิดนึง แต่ไม่ถือว่าร้อนมากมายอะไรนะครับ จอ HD ที่เอามาใช้ตัวนี้ก็ภาพคมชัดถือว่าใช้ได้ทีเดียวครับ กับหน้าจอใหญ่ประมาณ เจ็ด นิ้วเนี่ยถือว่าเหมาะสมนะครับระบบปฏิบัติการตัวนี้ก็มาพร้อมกับ Android เวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง ครับ แบตเตอรี่ให้มาอย่างเต็มพิกัดมากกว่าตัวเก่านะครับ สี่พันสองร้อยห้าสิบ อุณหภูมิในตัวเครื่องนะครับ ดูแล้วก็ไม่เกิน หกสิบ องศาเซลเซียสครับ ไปดูในส่วนการทำงานของ Facebook Bump Up ที วี กันบ้างนะครับ ผมเองก็จะลงนะครับในเรื่องของสิ่งที่ผมจะรีวิวต่างๆนะครับ ประมาณวันสักวันอังคารวันพุธนะครับ แล้วก็สักวันพฤหัสนะครับ ผมจะลงตัวอย่างรูปถ่ายที่ผมถ่ายของตัวโทรศัพท์มือถือนี่นะครับ เอามาให้คุณผู้ชมที่ตาม Facebook ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ เช่นรูปนี้เป็นรูปของสมาชิกในเพจของผมนะฮะ ก็แอบส่องเขาซะงั้น ไปดูคุณสมบัติของตัวกล้องกันบ้างนะครับ กล้องหลัง สิบสาม ล้านพิกเซล กล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซล พร้อมกับพวก Beautification Mode นะครับ หน้าชัด หลังเบลอ หน้าเรียว หน้าผอม หน้านวลต่างๆนี่นะครับ ผมเองก็ได้ลองถ่ายออกมาก็สวยงามทีเดียวนะครับ ส่วนกล้องหลังก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ สำหรับ สิบสาม ล้านพิกเซล ที่ถ่ายกันออกมาก็ปรับค่าต่างๆได้ครับ อันนี้เป็นน้องสองคนที่เดินขึ้นมาบนสะพานพอดี ผมก็เลยแอบถ่ายรูปเอาไว้นะครับ น่ารักเชียวนะฮะ ดูเรียบร้อยมากๆเลย มีสัมมาคารวะดีมากนะครับ แหม หล่อใช่ไหมน้อง เห็นนะครับ ภาพก็ออกมาคมชัดทีเดียวครับ สำหรับกล้องหลังของตัวนี้ก็ถือว่าเป็น จุดเด่นจุดหนึ่งนะครับ ของตัวแฟบเล็ตนะครับ เป็นลูกผสมจากสมาร์ทโฟนกับตัวแท็บเล็ตนั่นเองครับ
เอาละครับมาดูการทำงานบน YouTube กันแบบ ชัดๆนะว่าเสียงกับภาพนี่นะมันจะ กระหึ่มขนาดไหนนะครับ กับระบบเสียงที่เป็น Dolby Atmos นั่นเองครับ ไปดู เพลงที่ผมชอบชอบเนี่ยนะ จัดไป
ฟังแล้วมันแบบว่าเร้าใจมากเลยฮะ
โอ้โห
อยากจะลุกขึ้นมาแดนซ์เลยก็ว่าได้นะครับเพลงนี้ ตื้อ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 
เสียงใช้ได้นะครับ ไปดู
อีกเพลงหนึ่งครับกับแบบแบบซึ้งๆกันบ้างนะครับ กับเพลงที่ผมชอบเปิดฟังแบบบ่อยๆ กับเพลงความคิดในเวอร์ชั่นของ พี่หอยนั่นเองฮะ โอ้โห มันได้อารมณ์มากๆทีเดียวครับ
เอาละครับ ไปดูอย่างพวกซีรีส์บ้างนะครับ มาทีเดียวไปดูการเล่นเกมกันบ้าง
สำหรับตัวนี้ก็เป็นฟีฟ่าที่ผมเอามาลองเล่นดูนะครับ การเล่นเกมก็ไหลลื่นดีนะครับ ตัวเสียงอาจจะมีกระตุกนิดนึงนะครับ ในเรื่องของเสียงแต่ภาพและก็ความมันนี่นะครับ โอ้โห ถือว่าครบครันมากๆนะ เล่นแบบจอใหญ่นี่มันสะใจจริงๆฮะ อีกเกมนึงนะครับก็เป็นเกม Nova นะครับ เกมนี้ผมก็ได้ลองเล่นแบบเต็มๆนะครับ จากเครื่องตรงนี้ก็ถือว่า พอใจมากๆนะครับ กับเกมแอคชั่นมันๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ได้เดินลุยเข้าไปทั้งเล็งทั้งยิง โอ้โห กระกระหึ่มมากๆนะฮะระบบเสียงที่ได้ออกมาแล้วก็ภาพที่ได้ออกมาครับ มันทั้งเต็มตาเต็มใจ มันอย่าบอกใครเลยฮะ นี่ฮะ ดูสิครับ โอ้โห เล็งปั๊บยิงโป๊ะ โอ้โห จอมันใหญ่สะใจจริงๆ และที่สำคัญครับ แบตเตอรี่ตัวนี้ก็อึดด้วยนะครับ สามารถเล่นเกมแบบยาวๆได้เลยครับ ตามไป ตามไป ตามไปเล็ง นี่ไม่โดน นี่ครับ ล่วง ล่วงไหม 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 ล่วงไหมนะฮะ เอาครับ มาถึงบทสรุปของตัว Lenovo Phab ตัวนี้ ตัวนี้เหมาะกับใครคนที่ชื่นชอบหน้าจอใหญ่ๆ หกจุดเก้าแปด นิ้ว ซึ่งเป็นขนาดแบบ HD นะครับ ถือว่าคุณภาพภาพออกมาเนี่ยเต็มตามากๆทีเดียวครับ หน้าจอใหญ่จับถนัดมือนะครับ รวมถึงตัวนี้ก็มาพร้อมกับระบบเสียงที่ดีมากๆ อย่างตัว Dolby Atmos ด้วยนะครับ เอาไปดูหนังฟังเพลงดูซีรีส์ต่างๆเนี่ยคุ้มค่าถูกอกถูกใจแน่นอนนะครับ กับขนาดของตัวเครื่องเนี่ยก็อย่างมือผมเนี่ยก็พอเหมาะมือทีเดียวนะฮะ แต่ถ้าเป็นมือผู้หญิงเนี่ยก็ดูแล้วอาจจะใหญ่เกินไปสักหน่อยครับ สิ่งที่ผมยังติดอยู่ก็คือตัวนี้ผมว่า ROM ให้มันน้อยไปนิดนึงนะฮะ น่าจะใส่มาสักสามสิบสองกิก เพราะว่าลงเกมลงอะไรต่างๆแล้วเนี่ยมันก็เหลืออยู่ประมาณสักหกกิกกว่าๆเองนะฮะ ก็อยากให้ใส่มาสักสามสิบสองไปเลยครับ
อ่ะคุณผู้ชมครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับตัว Lenovo Phab ตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นแท็บเล็ตนะครับตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับและสำหรับคนที่ชื่นชอบ อยากให้จอมันใหญ่ๆใหญ่กว่าสมาร์ทโฟน แต่ว่าเล็กกว่าพวกแท็บเล็ตแล้วก็สามารถที่จะโทรเข้าโทรออกได้นะครับตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ตอบโจทย์ได้ในราคาแบบ แปดพัน บาทมีทอนนะครับคนที่ชื่นชอบก็ลองไปหาเล่นดูนะครับสำหรับตัว Lenovo Phab ตัวนี้ครับวันนี้ Bump Up iT หมดเวลาลงแล้วครับคุณผู้ชมสามารถติดตามผมได้ทางข้างใน Facebook และก็ Instagram นะครับโดยติดตามไปที่ Bump Up ที วี B U M P U P แล้วก็ ที วี ครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ